สวัสดีครับผมแมงครับภู ชาแนลนะครับโอ้ มีอะไรเยอะแยะนะฮะ FC อยู่หน้าบ้านลุงนะ FC เอาไม่ใช่ดิ อยู่หน้าบ้าน แม่มาต่อยนะฮะ มีคนเต้นด้วยนะ FC นะฮะ คนเยอะแยะเลยนะครับโอ้โหนะฮะ มันกันเชียวสนุกสนานกันเชียวนะ FC มวนเงาๆเลยนะ FC ไปแล้วได้คลิปไปแล้วไปแล้วได้คลิป โอ้โหยกล้อ โอ้โหอันนี้คืออะไรนะ FC นะฮะ โอ้ อันนี้คันละ1.6 ล้านนะ FC ไม่มีปัญญาซื้อครับ FC นะฮะ1.6 ล้านไม่มีปัญญาซื้อเลยชาตินี้ไม่จะซื้อได้หรือเปล่า ครับผม
1.6 ล้านขายมรดกทั้งบ้านก็ไม่พอ
ใช่นะครับผม โอ
ฮาร์เลย์เดวิสันครับ
้ ฮะ
ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์
ฮาเล่โว้ย
ฮาร์เลย์
ฮาเล่ต่อให้ฮาเล่เถอะพี่ไม่มีปัญญาซื้อ นะ นะฮะ มันติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้ไม่ติดเหลืองนะ อ๋อ1.6 ล้าน FC นะครับ1.6 ล้านนะฮะ ตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่ได้นะ FC นะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ จะเต้นนะฮะ นะฮะ มอไซค์1.6 ล้านนะครับ ยี่ห้ออะไรนะ
ฮาร์เลย์
ฮาเล่เหรอ ฮาเล่นะฮะ
ฮาร์เลย์
เผื่อถูกลอตเตอรี่
เดวิสัน
<laughs> เผื่อถูกลอตเตอรี่ 1 ล้าน
ฮาร์เลย์เดวิสัน
ฮะ
ฮาร์เลย์เดวิสัน
เผื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพี่ต่อ
เอ็กเซนต้องได้
ได้แน่นอน เต้นแล้วนะฮะ FC อ๋อนะฮะคุณสปริงเขากำลังฮิต TikTok กันค่ะนะครับ สนุกสนานกันเลยนะฮะ FC ป้าไม่ไปเต้นเหรอไปเต้นไปเต้นนะฮะ
เดี๋ยวเย็บแค่นี้แหละ
ได้เยอะๆแล้วฮะ
เฮ้ยเสียงพินนี่มันดีนะ พินอ่ะมันดี
รถเด้อรถเด้อ โอ้ยเอากลางรถเลย
ดูไปเรื่อยๆนะ FC กล้องอาจจะสายนิดนึงนะ
เย็นแล้วตอนนี้เย็นแล้ว
ล้านหกนะครับสนุกกันนะ อย่าให้นี่แม่ สนุกกับคณะฮาเล่นะครับล้านหกนะ FC โอ้โห ยอดเลยนะ FC
อย่าลืมกดไลค์นะคะ เจอ อย่าลืมกดไลค์นะคะ
รถมานะ FC
ครับรถมาระวังรถเด้อรถมาแล้ว
ระวังรถเลย แต่อย่าลืมนะ FC สั่งสินค้าในนามแมงทับภูชาแนลนะครับผมฝากด้วยเด้อนะ FC สั่งเผื่อจะได้รถล้านหก <laughs> ล้านหกกับเขาบ้าง
ย่าหนิงว่าจะทำ TikTok กับป้าแตนก็
นี่นะฮะ FC สนุกสนานนะครับผมเนาะคณะ ทีมงานนะครับฮาเล่ล้านหกนะครับมากันสองคนนะฮะเนาะ นะครับผมก็สนุกกันนะ FC นะครับเนาะ ที่หน้าลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับบ้านกกอกนะ FC นะฮะ พี่นุนาใหญ่สนุกใหญ่เลยนะ FC
มีรถ1.6 ล้านมาลำที่หน้าองค์ปู่นะคะ รถราคา1.6 ล้านมาลำที่หน้าองค์ปู่นะคะ
ยูทูบเบอร์บ้านกกอกเป็นอะไรเนาะ
บ้านกกอกได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะ
คุณเววันสวัสดีจ้าแม่งม่วนๆนะครับม่วนๆนะครับผมนะ มาสนุกสนานด้วยกันเร็วนะครับเนาะ
ต้องเพชรสมร
ม่วนม่วนม่วนโยกโยกโยก
พี่ไทยก็เดินออกมาแล้วนะครับเพื่อจะมา
รถนะรถ
เพื่อที่จะมาเต้นด้วยกันหรือเปล่าพี่ไทยบ้านนอกนะ FC นะฮะมาแล้วมาแล้วนะครับผม นะ ดูแล้วนะฮะพี่ไทย ไปนู่นแล้วนะฮะ
ขอบพระคุณมากมากนะคะ ตอนนี้ก็ โอ้โหรถราคา1.6 ล้านกำลังเปิดเพลงให้เขาเต้น
คุณหมอมานะฮะ
โอ้โห
งั้นคุณหมอ
ขับเร็วก็วิ่งเร็วเลย ขับช้าก็วิ่งช้า ประคองให้อยู่นะ แต่มันนิ่มมากนะ
อะไรนิ่มเหรอ
รถเนี่ยนิ่มมาก
ป้าเคยขับเหรอ
ฮะไม่นั่งคันใหญ่แต่มันจะนิ่ม
อ๋อคันนิ่มเหรอ
จะนิ่งเวลามันเร็วนะก็ไม่รู้ว่ามันเร็วนะ
อ๋อ มันเร็วกี่ อันนี้เร็วความเร็วมันเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ใช่รถ300 400นู่นเหรอ
เหรอ
400 500
โอ้ไม่ใช่เป็นพันๆซีซีมันบอก
ใช่เออนั่นน่ะ
อืม
อันนี้มันกี่ซีซีล่ะ
พี่ต่อก็ไปเต้นกับพี่หนูนาสิ ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
อ้าว
อย่าลืมนะคะทีพีสกินนะคะ รีอาจามาริทีฟนะคะ
คุณพระแนงไปก่อนนะฮะ
ยาสีฟัน
คุณสุกัญญานะก็จะพลังบวกนะครับ
ไทย
ก็มารับชมเรื่อยๆใน FC เนาะก็ รถฮาร์เลย์นะ FC ราคาประมาณ1.6 ล้านนะฮะ FC
บาทนะคะ
นะครับ ก็มาเยี่ยมชมนะครับ มาผ่านแวะมาที่กกอกนะฮะ FC เราคณะยูทูบเบอร์ก็รวม ล้อมวงนะฮะถ่ายนะครับ ถ่ายคลิปถ่ายไลฟ์สดให้ดูนะ FC นะครับ
ส่งไปอีก
สนุกสนานกันนะครับเนาะพี่เขาก็ ชอบนะครับดนตรีอยู่ในหัวใจนะ FC ก็สนุกกันเรื่อยๆนะฮะเนาะ สนุกสนานกันไปนะฮะนะครับ ทุกที่นะครับขอมีดนตรีมานะครับ สนุกกันนะครับ ขอมีดนตรีในหัวใจนะครับ สนุกกันทุกที่ได้เลยนะ FC นะฮะ
สัญญาณเน็ตไม่ดีเหรอผมอ่ะ
นะคะ อันนี้บลูทูธหรือเปล่า
ที่นี่ใช้ของอะไร
ของ AIS ค่ะ AIS กับ
ใครเล่นของแมงทับพลูใช่ไหม
ที่กับ TO
สัญญาณนี่แล้ว
ของคุณเป็นอะไรไม่ดี
ใช่ไหม
เป็นของ TOT
คนนี้
อ๋อ
ทีโอทีก็
TOT ก็พอได้อยู่แต่มันก็ล่มบ่อย
หนึ่ง
ลูกเดียวใช่ไหม
ใช่
มาไหมแม่
อ้าวม่วนเข้าไปม่วนเข้าไป
ก็สิไอ
แต่เมื่อวาน
รูปไหน
เปิดให้
ก็ไม่รู้ว่าคนไหนเนี่ย
อันนี้คนนี้ไงเนี่ย
คนนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ น่าจะเป็น FC ค่ะ
นะฮะ
FC มาเที่ยวบ้านลุงพล
โอเคฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแมงทับภู Channel อย่าลืมนะ FC สั่งสินค้าในนามแมงทับภู Channel ด้วยนะฮะเนาะทุกผลิตภัณฑ์นะฮะ FC โทรสั่งใน3เบอร์ได้เลยนะ FC ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็ ขออนุญาตลงคลิปครับขอบคุณมากครับผม